2024 ค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ทีนี้มาถึงที่นี่แล้ว เลเจนด์สยามพัทยา
ภายในประกอบไปด้วย2โซนที่น่าตื่นตาตื่นใจ โซน theme park พรั่งพร้อมไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร เครื่องเล่น กิจกรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
ครั้งนี้เป็นการรวมตัวกันยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาถึง 17 กรุ๊ปนะคะ วันนี้เราบอกเลยค่ะว่ามา 17 กรุ๊ปนะคะ แล้วก็แต่ละตัวค่อนข้างจะเป็นระดับซูเปอร์สตาร์หลายๆวัยนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับแฟนคลับต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยเองอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่ทุกคนจะได้เจอกับมหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็งานนี้นะคะที่จัดขึ้นนะคะต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือสำหรับงานอีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้ คิดว่าซึ่งในพัทยาเราก็มีไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เรามั่นใจค่ะว่าศักยภาพ
Land Music Festival 2024 ในระหว่างวันที่ 2-3 พฤศจิกายน 2567 ณ เลเจนด์สยามพัทยา ที่เราแถลงข่าวแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น ไปตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และชาติโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ที่ จะได้เข้ามา ท่องเที่ยวดูคอนเสิร์ต พร้อมที่จะพักในเขตเมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดชลบุรีเรา เลเจนด์สยามพัทยา ร่วมมือกับไชน่าอำเภอสัตหีบแล้วก็ท่าน ผู้บริหาร บริษัท
ครับก็ ในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่นะครับในส่วนของ ดูแลความเรียบร้อยความสงบ ให้มีความปลอดภัย กับนักท่องเที่ยวที่มา ในใช้พื้นที่ในการท่องเที่ยวครั้งนี้
คณะผู้จัดงานนะครับครั้งนี้ที่มีการจัดงานเป็นงานคอนเสิร์ต เรียกว่าระดับเอเชีย ระดับโลก K-pop นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งมิติของการท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแต่พัทยาเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยทราบว่าผู้จัดเองเนี่ยมุ่งหวังว่าจะมีคนที่มีความสนใจนะครับมากกว่า 2-3 หมื่นคนนะครับรายได้ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ในส่วนของพัทยาเองก็มีส่วนที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ให้งานตรงนี้ก็คือส่วนของการช่วยกันในการประชาสัมพันธ์นะครับ ในทุกแพลตฟอร์มของเมืองพัทยาวัยรุ่นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าต่างๆที่เกิดขึ้นในการสร้างรายได้ให้ประเทศนะครับไม่ว่าจะหลังจากนั้นก็จะมีงาน
คิวถามคุณรัตนชัยกันบ้างนะคะในฐานะเป็นตัวแทนของ TCEB ภาคตะวันออกค่ะ
ระดับที่มีคนเข้ามาชมมากกว่าหลายหมื่นคนของความสุขให้กับประชาชนให้กับนักท่องเที่ยวนะครับในช่วง ในเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคม
ทางสถานที่จัดงานเป็น Legend สยามนะคะก็อยู่ในพื้นที่ของททท.พัทยาค่ะในส่วนของททท.เองอ่ะเป็นหน่วยงานด้าน PR และ Marketing นะคะเราก็ยินดีมากๆที่จะช่วยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การจัดงานครั้งนี้ไปยังทางจีนและก็ทางเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะส่งข้อมูลการจัดงานไปให้กับทางสำนักงานททท.ทั้งสองสำนักงาน ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ
แถลงข่าวครั้งหนึ่งแล้วในเรื่องของการเริ่มต้นของการมี Wonderland Festival ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ท่านรองผู้ว่าและท่านนายกได้เรียนไปนะครับ ด้วยความมีศักยภาพของทางจังหวัดชลบุรีในภูมิภาคของภาคตะวันออกนี่นะครับดีว่าเมืองพัทยาแล้วก็ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยคือ MICE City นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราเป็น supply หรือเรามีศักยภาพในการที่จะจัดกิจกรรมเทศกาลงานต่างๆ ได้อย่าง
ก็ถือว่าได้รับเกียรติครับที่จะได้มาร่วม ส่งเสริมนะครับกิจกรรมและก็งานในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี ครับสำหรับในส่วนของ และก็ถือว่าที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสได้รับอีเวนต์นะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกีฬาการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การ ดนตรีที่มีขนาดใหญ่ครับเราก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วม ซึ่งถือเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วครับในส่วนนี้ครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้
สอยแล้วเราเองหวังว่าในงานนี้นะครับ ไม่เพียงแค่จบคอนเสิร์ตแล้วจบกันแล้วก็กลับบ้านนะครับ มาร่วมงานคอนเสิร์ต Wonderland เนี่ยคิดว่าอาจจะรอจนถึงปลายเดือน เพื่อจะมาร่วมงาน International Fire แล้วนะครับเพราะเราไม่ได้จำกัดท่องเที่ยวไปที่เมืองพัทยาเท่านั้นนะครับ ไปได้ทุกส่วนศรีราชา
โอกาสด้วยนะครับ แล้วก็ในฐานะโรงพักที่รับผิดชอบงานนี้นะครับ เรา เราเองนะครับเป็นผู้สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือนโยบายอื่นๆนะครับ ผ่านมาเราก็ประสาน หน่วยข้างเคียงทั้งฝ่ายปกครองและก็ฝ่ายทหารนะครับที่มาร่วมในการอำนวยความสะดวกทั้ง
ติดต่อนะครับซึ่ง จะมีคาดว่าจะมีคนที่มาร่วมงานเนี่ยพักอาศัยนะครับ ในเขตพื้นที่ของโรงพักเมืองพัทยานะครับแล้วก็ ทราบว่าทางเลเจนด์สยามเนี่ยมีการจัดรถรับส่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางโรงพักพัทยาและโรงพักใกล้เคียงในเขตพื้นที่ทางจังหวัดชลบุรี ทุกโรงพักมีความพร้อมครับขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะมีออกทางแพลตฟอร์มนะคะจะเป็น Ticket Melon นะคะก็จะประกาศในเร็วๆนี้นะคะส่วนเรื่องราคารับรองว่าเบาๆค่ะที่แบบว่าคนไทยสามารถจับต้องได้นะคะโดยเฉพาะเดี๋ยวเราอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับจังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับนักศึกษาทุกท่านนักเรียนนะคะที่อยากจะเข้ามาเปิดประสบการณ์คอนเสิร์ตระดับโลกแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีหนังสือนะคะมอบสิทธิพิเศษให้ค่ะเป็นกรณีพิเศษสำหรับจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะพอใจเที่ยวชมเมืองกระต่ายนะคะสัมผัสธรรมชาติน้ำตกปราสาทสีชมพู